นะฮะหรือครูโจนั่นเอง
โตเวโรจน์
จิตรพลจะสามคะแนนเอาให้ได้จิตรพลโตเวโรจน์มาครับอ่ากองเชียร์ตรงนั้นก็เฮแล้วครับเพราะนั่นคือกองเชียร์ทิวไผ่งามครับ เซตแผน นพพร เข้าในเล่นเองติดบล็อก rebound ได้ครับธวัชชัยจิตรพลโตเวโรจน์สามคะแนนต้องมีเวลาให้แกครับจิตรพลครับ เล่นต่อเลยครับ สามคะแนนคืนจิตรพลลงครับแต่โล่งๆแบบนี้ต้องให้ครับ แล้วก็จบครึ่งแรกไปครับ แล้วก็จิตรพลก็มาคืนได้ครับสามไปสามกลับครับ ธวัชชัยออกมาจิตรพล ลงครับจิตรพลโตเวโรจน์ ข้ามไป จิตรพลโตเวโรจน์สามคะแนนไม่โดนห่วงเลยครับเอาเสียด้วยนะเว้ยกลับไปจิตรพลโตเวโรจน์มีเวลา มาไหมเนี่ยครับถ้ามีเวลากันได้จริงๆครับจิตรพลโตเวโรจน์อ่าค่าเฉลี่ยแล้วครับ ภูมินฟักออกมาจิตรพลโตเวโรจน์มีเวลา สามคะแนน มีเวลา ภูมินข้ามไปจิตรพลโตเวโรจน์สามคะแนนหลงอีกแล้วเนี่ยครับมีเวลาเขาไม่เคยพลาดจริงๆครับวันนี้มีจังหวะ skyhook ด้วยครับ เนี่ยพอเซตเท้าได้ปุ๊บปล่อยบอล กดสามคะแนนรอได้เลยครับจิตรพลโตเวโรจน์ครับ
สามคะแนนคืนบ้างเรียบร้อยเหมือนกันครับ เจอสามคะแนนเข้าไปเหมือนกัน นิติพล หลังจากที่มีการบาดเจ็บในช่วงครึ่งแรกนะครับสามคะแนนลงครับอ้าว มาบ้างเหมือนกันครับ ไม่ไม่ลองครับนพพรสามไม่เอา ตรันพงศ์ คืนมาจิตรพลปล่อยเร็วเลยครับโอ้โห
ไม่ให้ได้ยิงสามคะแนนนะไม่ให้ยิงจากวงนอกง่ายๆเข้ามาเร็วเลยครับ
สามคะแนนครับเอาครับเอาครับมาเหมือนกัน ไม่ยอมครับ
Number seventy-nine จิตรพลโตเวโรจน์
For a team that is now one on the road. Here's a turnover, though. Brickman getting it across to Aroj for three. That is good.
It looks like that is what Toaroj is in the game for. He's been shooting those threes, and well, his teammates have been setting him up for them too. Just maybe, you know, it, like we said during that coverage, we don't know if he's still based in Hong Kong and if he was there supporting his former team or Mono, because he's local Thai.
So Aroj with his second three-pointer of the game. Extended garbage time that we are witnessing right now. To Aroj again.
Toaroj has definitely made his mark in his very first.
โดนเกือบโดนขโมยครับ จิตรพล มาแล้วครับ
อ่า
His first three-pointer for the
ไร้ห่วงเลยครับ จิตพล
อย่างที่กล่าวพิพัฒน์ทำท่าจะแหวกไม่กล้าเข้าให้จิตรพลจิตรพลเข้าไปเองวางเรียบร้อยครับ
national team. With a nice drive to the basket. Hard on themselves, Thailand have really set out a full power squad, and this is
จิตรพลครับสามคะแนนโอ้เอาอีกแล้วครับอ่านะครับเมื่อสักครู่หนึ่งของอินโดนีเซียโอ้จิตรพล
Pushes up Towerod wide open for the transition three, and he drops it down.
จิตรโอ้ โหเล่นตั้งป้อมสามคะแนนก็เรียบร้อยครับ
คือถ้าเปิด wide open แบบนี้
อินโดนีเซียครับ ยังหาทางเจาะไม่ได้แล้วก็โดนขโมยจนได้ครับจิตรพลโตเวโรนั้นอ่านขาดเลยครับลูกนี้ว่าต้องย้อนกลับเสาะย้อนกลับทางเดิมแน่
จะครบเวลานั่นนะครับปฏิภาณ
Going Thailand, Chittapon Towerod from the corner.
สามคะแนนจิตรพลลงด้วยครับนี่ครับเท่ากับว่าวันนี้กาดเราสามแต้มลงทุกคน
Saint
Three-point shot good for Team Thailand. Three-point basket good. Three-point basket good for Team Thailand. Two-point basket good. Three-point basket good. Two-point basket good.
Three-point shot is good by Team Thailand. Layup is good.
Түүхээр нөгөө хожсон юм шиг хожигдол, хожигдсон юм шиг хожил гэж байдаг юм а гэдэг үг байдаг штэ.
Тэ.
Яг тэр үгний л одоо учир нь тайлэгдчих шиг бас надад бол.
Тэр бол яг тийм хожсон юм шиг хожигдлээсэн.
Тэ.
За, холын шидэлт оновчтой болсон.
Тийм сагсан бөмбөгөө тоглох болов уу гэж хараад байна.
Одоо үлдсэн цаг хугацаанд тийм.
Тэ.
За, ерөн зуур энэ Таиландын баг.